สวัสดี FC มุกน้อยดั้มซิ่งทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมุกน้อยดั้มซิ่งนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ สองทุ่ม 11นะคะ ทั้งเหนื่อยทั้งง่วงบอกเลย เมื่อคืนก็กว่าจะได้นอนตี 2หลับๆตื่นๆนะคะโอ้ พูดเร็ว ก็คือตั้งแต่มุกย้ายมาวิ่งอยู่ที่อำเภอปราสาทก็คือบ้านตาเจดอำเภอปราสาทนะคะ หลายคนถามมาใน TikTok เยอะมาก เพราะว่า YouTube มุกไม่สามารถคอมเมนต์ได้เพราะว่ามุกปิดคอมเมนต์นะคะถามมาว่าทำไมมุกถึงได้นอนในรถทำไมถึงได้มาวิ่งงานอยู่นี่นะคะ ก็คือ ทีมงานมุกนะคะ มีรถแมคโครทั้งหมด 3 คัน คันใหญ่นะ 200 2 คัน 120 1 คันนะคะ ไม่รวมคันเล็ก 60 อันนั้นเอาไว้ที่วัดให้พระขุด ทำร่องทำคลองนะคะ ก็คือเถ้าแก่มีรถแมคโครเยอะทีนี้ อันที่จริงอะทีมงานมุกจะวิ่งเขตช่องจอมนะคะ ในอำเภอกาบเชิงนั่นแหละ แต่ว่า พอดีพี่ในทีมงานแกอยู่อำเภอปราสาทแล้วแกหางานได้ที่นี่ก็เลยเอาแมคโครโกเบ201 คันย้ายออกมาที่นี่นะคะ อีก 2 คันก็คือตักอยู่ที่บ้านมุกนะคะ ก็คือตอนนี้ก็แบ่งเป็น 3 ทีมนะคะ มุกก็เลยต้องมาวิ่งอยู่นี่ เพราะว่ามาช่วยงานพันเที่ยวให้เสร็จนะคะ วิ่งอยู่ 4 คันค่ะ วันหนึ่งก็ได้เกือบ 30 เที่ยวนะคะ แต่ว่ามันต้องวิ่งนาน เพราะว่างานพันกว่าเที่ยวเนาะถมสระใหญ่มาก แล้ววิ่ง 4 คันอะคิดดูพันกว่าเที่ยวจะวิ่งกี่วันถึงจะเสร็จ <laughs> ก็ มาช่วยพี่เขาวิ่งนะคะ ตอนนี้ก็เป็นคืนที่ 3 นะคะ คลิปนี้เป็นคืนที่ 3 เมื่อคืน ก็คือมุกอะไม่ได้ถ่ายคลิป อาบน้ำเสร็จก็คือนอนเลยนะคะ ก็คือวันเนี้ยคืนที่ 3 ก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูกัน ก็เหมือนคลิปแรกๆนั่นแหละ แต่ว่าวันนี้พิเศษกว่าก็คือ วันนี้มุกมีแฟนมานอนด้วยนะคะ หลายคนเสียใจแล้วมากนี่ ก็คืนแรกมุกนอนนะคะ มุกนอนคนเดียวแล้วมันก็ร้อน วันนี้มุกก็เลยเอาแฟนมาด้วย <laughs> นี่ค่ะแฟนมุก น่ารักไหม ก็คือมุกอะเอามาแล้วทีนี้ เอามาตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าจากบ้านมุกมาอำเภอเนี่ยอำเภอกับเชิงมาอำเภอปราสาทเนี่ยมัน 30 กว่าโลเนาะก็คือมุกก็เก็บของมาเยอะมากเห็นไหมก็คือต้องมาอยู่มากินนอนอยู่ที่นี่เลยนะคะ จะกลับไปกลับบ้านไม่ได้เพราะว่ามันไกล หมดน้ำมันเยอะนะคะ มุกเอาสายชาร์จมาตั้งแต่แรก แต่ว่า มุกอะไม่รู้ว่ามันมีรูชาร์จตรงนี้ มุกคิดว่าชาร์จตรงนี้ มุกก็ว่าเอ้ามุกหยิบสายมาผิดหรือเปล่า ก็เลยนอนร้อนๆไปคืนแรกนะคะ เมื่อคืนก็ได้ใช้ตัวนี้แหละ แต่ทีมงานชอบล้อพัดลมมุก ทำไมพัดลมเองน่ารักแท้ล่ะ มันจะเย็นไหม มันก็เย็นแหละ มันก็นอนได้นอนคนเดียวเนาะ จะมีไฟ อันนี้100 กว่าบาท ซื้ออยู่ตลาดช่องจอม มีไฟ นี่ ไฟ2 step นี่ โอ้ยแสบตาแล้วก็มีพัดลมมันก็เย็นไม่มากหรอกดูจากมันพัดผมมุกนะนี่พัดลม นี่เบอร์1ผมมุกนี่พัดผมมุกผมมุกยังไม่ปิวเลยอะ <laughs> ยัง ท่านอาบน้ำอยู่ กำลังสิเตรียมมองนอน สิเตรียมมองนอนถ่ายคลิปโอ้ยพูดแป๊บเดียว4 นาทีละ เดี๋ยวมุกก็จะกลับบ้านนะคะไม่รู้วันไหนเพราะว่าอันนี้นอน คืนที่3แล้ว ว่าจะกลับ ดีไหมก็ไม่รู้คิดถึงบ้านคิดถึงพ่อแม่นะแต่ว่าขี้เกียจกลับไงมันไกลก็ว่าจะซักเสื้อผ้าตากอยู่นี่เลย หลายคนถามนะคะว่ามุก ชาร์จพัดลมที่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะก็คือมุกอะจอดอยู่ข้างบ้านพี่แมนที่ขับแมคโครนะคะ มุกไม่ได้ออกไปนอนบ่อ ใช่มุกนอนอยู่ข้างบ้านแก ก็มันก็เสียบ ปลั๊กไฟออกมาได้ มุกก็จอดอยู่ข้างๆบ้านแกนี่แหละถามว่าทำไมไม่เข้าไปนอนในบ้าน ก็มันไม่ใช่บ้านเราเนาะแบบมันก็คงนอน ไม่ค่อยหลับมั้งแต่ถ้ารถเนี่ยมุกนอนบ่อยไงมุกก็คิดว่านอนบนรถดีกว่า พูดกันมานานละขอตัวเตรียมที่นอนก่อนละกันเพราะว่าของเยอะมากน้ำก็ยังไม่ได้อาบข้าวยังไม่ได้กินเลยนะคะทุกคน เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมาก เดี๋ยวมาดูการเตรียมที่นอนของมุกกันถ้า ถ่ายคลิปจริงๆอ่ะก็คือกว่ามุกจะเตรียมที่นอนเสร็จมันก็นานเนาะมันใช้เวลาเยอะเดี๋ยวมุกจะกอภาพเร็วให้ดูไปดูกันเลย ทุกคนตอนนี้มุกก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะอาบน้ำกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมุกก็จะนอนแล้วนะคะ พูดเสียงดังไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทีมงานกำลังทำรถกันอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเขาได้ยินเสียงมุก เขาชอบแซว <coughs> ตอนนี้ก็ เอามุ้งนะคะใส่ตรงประตู เอากระจกลงสองข้างนะคะแล้วก็ใส่มุ้งไม่ให้ยุงเข้าล็อกรถเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมุกจะนอนแล้วนะคะ ตอนเช้าถ้าเกิดว่า มุกขยันถ่ายคลิปเดี๋ยวมุกจะถ่ายให้ดูนะคะว่าตื่นมามุกทำอะไรบ้างนะคะแต่ว่ารถมุกเช็คไว้เรียบร้อยตั้งแต่เย็นนะคะเป่ากองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันที่จริง เป่าตอนเช้าก็ได้แต่ว่าวันนี้มุกเลิกงานเร็วก็เลยเป่ากองไว้นะคะ หน้าสดก็จะซุ่มๆหน่อย <coughs> ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วนะคะ ทีมงาน ใส่บังฝุ่นหลัง ชอบใหญ่ๆบ้างเนี่ย อันเก่ามันเล็กนะคะพากันใส่ รถมุกก็ว่าจะทำพรุ่งนี้ตอนแรกว่าจะทำวันนี้แหละแต่ว่า <coughs> พี่แกยังไม่ว่าง รถมุกก็ต้องทำตัวยึดท่อใหม่นะคะตรงท่อพัก เชื่อมไม่อยู่ค่ะต้องทำที่ยึดใหม่ แหนบก็เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวานนะคะเปลี่ยนแหนบฝั่งขวาหัก1ตัวค่ะแต่ว่าเปลี่ยนใส่ใหม่2ตัว ก็คือเวลามุกวิ่งยินเนาะแหนบจะหักข้างเดียวๆฝั่งนี้เพราะว่าแหนบฝั่งเนี้ยก็คือมันเป็นแหนบเศษอะแหนบกิโลอะเอามาหยิบจับใส่กันมันก็เลยหักบ่อยนะคะหักประมาณ3 รอบได้แล้วอะ แต่แหนบฝั่งขวาก็คือแหนบสวยยกตับไม่มีหัก หักแต่ฝั่งเดียวๆเนี่ยฝั่งขวาเนี่ย ค่ะทุกคน ยังไงคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มุกด้วยนะคะบ๊ายบาย